ฝึกในวิชาชีพของคุณ อย่าคิดหากินในเมืองไทย คนที่จบแล้วยังอยู่ในเมืองไทยได้ เพราะเขาไม่มีทักษะอื่นและไม่มองโลกกว้างออกไป ชีวิตของคุณก็จะอยู่แค่นั้น แล้วปากท้องของคุณมันต้องกินมันต้องใช้อ่ะ นะ ครอบครัวของคุณกำลังคาดหวังในความสำเร็จของคุณน่ะ คุณจะมีแนวทางใดที่จะต้องไปไกลกว่านี้ไหม อย่างเช่นประเทศลาวเนี่ย เขาต้องการครู เขมรเนี่ย กัมพูชาเขาต้องการครู ครูอะไรคะ ครูสอนภาษาไทย ครูสอนตัดผม ครูสอนจัดผ้า ครูสอน อ่า ซ่อมรถต่างๆ ซึ่งสมเด็จพระเทพก็ไปเปิดวิทยาลัยกำปงเชอเตียแล้วที่นั่นแล้ว นะ แต่ยังขาดครูไปสอน เพราะคนกัมพูชาเขาไปเรียนที่อื่นไม่ได้ เขาไม่มีใบเซอร์รับรอง certificate รับรองว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ไปเรียนการอาชีพนี้รับรองว่าตัดผมแล้วก็แล้วไปเปิดร้านตัดผมได้ มันต้องมี มันต้องมี certificate ใช่ไหมคะ มันออกให้ไม่ได้ ฉะนั้นคนกัมพูชาก็เลยไปเรียนอยู่ที่วิทยาลัยกำปงเชอเตีย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพื่อที่จะไปฝึกอาชีพ เพื่อที่เขาจะได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขาได้ ไปดูคนกัมพูชาเขามาเรียนนะ เสื้อผ้าเขาขาดขาดนะ อย่าไปว่าเขานะ ไปดูเด็กนักเรียนไปฝึกพูดภาษาไทยนะคะ ยังไม่มีกางเกงใส่เลย นะ พี่พรามยังไปนะ ยังไปตกใจเลย เฮ้ย นี่มันบ้านฉันเมื่อ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ แต่ยังมีอยู่ในโลกของกัมพูชา เพราะคนจนนี่จนไม่มีอะไรเลย แต่พอเวลาเขาอยากจะมาเรียนเพื่อหนึ่ง เขาอยากพูดภาษาไทยได้ สอง เขาไม่อยากอยู่แค่นั้น เพราะชีวิตของเขาถ้าเขาอยู่แค่นั้น เขาจะอยู่แค่นั้น เวลามีครูมาเขาจะวิ่งมากอดครูเลย เพราะเขามีความเชื่อต่อครูว่าครูเนี่ยมาให้ความรู้เขา เวลาครูพาสอน ไปไหน อุ้ย มันนั่งอยู่หน้าห้องนี่ ตามันเหลือกนี่ มองหน้าเราไปไหน มันอ้าปากนี่ กว้างเลยนะ ไปไหน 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 จนมันจำได้คำว่าไปไหนคือเตานา อ่า ไปไหน ไปไหน where are you go มันเรียนขนาดนั้นนะคะ คนจนพี่พรามไปเห็นการเรียนการสอนของเขาเนี่ย เลยรู้สึกกลับมาจากวันนั้นมาปุ๊บ พี่พรามอยากเรียนต่อในระดับปริญญาโท ไม่มีใครมาสอนเลย ไปเจอโลกกว้างขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีใครมาสอนพี่พรามเลย อยากเรียนเองเลย พอเวลาเรียนเสร็จกินข้าวเสร็จปุ๊บ วิ่งเข้าห้องสมุดเลย เปิดหนังสืออ่านเลย เปิดงานวิจงงานวิจัยคนนั้นคนนี้เปิดอ่าน เพื่อนหลายคนก็บอกอ่านทำไม มันมีประโยชน์อะไร เนี่ย ต้องไปทำอย่างนั้นสิ ต้องไปทำ นี่คนเรียนด้วยกันนะ เวลาเราเรียนด้วยกันเราก็จะได้ยินเพื่อนบอกเฮ้ยครูเนี่ยไม่ค่อยเท่าไรดอก ยังไงก็ผ่านไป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 เนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะ เบียร์หน่อยไปสักหน่อยหนึ่งนะเออไปตรงนั้นหน่อยไปตรงนี้หน่อยนะก็เบี่ยงเบนเข้าไป เวลาคุณครูเริ่มจะออกจากห้องเรียนแล้วก็ ชะม้อยเข้าไปพอจะได้ค่าคะแนนมาเอา นายสารวุฒิมาครับ ถามว่ามามาจริงจบจบจริงแต่ความรู้มันสู้คนที่มานั่งอยู่ตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงท้ายชั่วโมงถามว่าเขาเหนื่อยไหมเหนื่อยเขาล้าไหมล้าแต่สิ่งที่เขาเสียคือเขาเสียค่าเทอมหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันไอเราเข้าหลังก็เสียค่าเทอมหนึ่งร้อยบาทไอเข้าก่อนก็เสียค่าเทอมหนึ่งร้อยบาทแต่พอเวลาสรุปคุณค่าของชีวิตที่ได้ คนที่ได้วิชาความรู้และกอบโกยวิชาความรู้ได้มากที่สุด คือ คนไหนล่ะ เนี่ย ฉะนั้นคนที่อยู่หกสิบคนออกไปแล้วสี่สิบนะเหลืออยู่หกสิบใครบ้างล่ะจะจบ หกสิบคนนี้มันจะเหลืออยู่อีกกี่คน แล้วคนที่จบไปแล้ว ใครบ้างที่จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตได้ จะไปได้สักกี่คนเพราะโลกใบนี้มีแต่ความเปลี่ยนแปลง มือถือมีไว้ติดต่อไม่ใช่มีไว้ให้เรายึดแล้วก็ติด เพราะมันไม่ได้มาสร้างราคาให้เราถ้าเราไม่รู้จักใช้มัน แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีปัญญาและรู้ว่าทรัพย์ที่เราถืออยู่กับมือสามารถสร้างเงินให้เราได้มหาศาล ไลฟ์สดขายของเลย ไลฟ์สดขายผ้าไหมเลยไลฟ์สดพูดความรู้ของตนเองเลยหรือไลฟ์สดเอาอะไรก็ตาม ผมชอบเรื่องการเที่ยวผมเป็นไกด์ผมรู้จักประวัติปราสาทพนมรุ้งรู้จักประวัติปราสาทเมืองต่ำรู้จักประ, ประวัติศาสตร์ปราสาทระแงงก็พูดไลฟ์สดออกไป ให้โลกนี้ได้เห็นว่าฉันมีความรู้ความสามารถ มีใครบ้างที่ไปสร้างแพลตฟอร์มความชาญฉลาดของตนเองอยู่บน YouTube อยู่บน Facebook มีแต่ไลฟ์มีแต่ไลฟ์สดกินเหล้าเต้นมีความสุขแล้วก็ไปเที่ยวอยู่หน้า Facebook ของตัวเองกับเพื่อนไม่กี่คนอยู่แค่นั้นกับโลกแคบๆแค่นี้ แต่สู้คนที่เขาสร้าง Facebook และให้เรามาเสพ Facebook นั้นไม่ได้เขารวยเขานับเป็นวินาทีของความรวยเป็นหมื่นล้านที่เขาจะได้อะไรจากเราไปเยอะแยะ ดังนั้นคนมีปัญญาถึงจะรู้ว่าเราจะใช้ Facebook อย่างไรให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นพี่พรามสมัคร YouTube สมัคร YouTube ก็จะทำช่องนานาสาระท้องถิ่นนะใครอยากติดตามพี่พรามก็กดไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อของพี่พรามลงไปไม่ต้องใส่คำว่าด็อกเตอร์นะคะพิมพ์ว่า yasothara ศิริภาประภากรไปกด follow ให้หน่อย ไปพูดอะไรอยู่ในนั้น ไปพูดความสามัคคีธรรมาภิบาล พี่พรามเรียนปริญญาตรีเจออะไร เรียนปริญญาโทเจออะไร เรียนปริญญาเอกทำยังไงถึงจะจบ ทำยังไงถึงจะทำวิทยานิพนธ์ได้ ทำยังไงถึงจะเขียนบทความตีพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศได้ เรียนจบยังไงให้เรียนจบภายในสามปีในระดับปริญญาเอก คุณต้องมีเทคนิคอย่างไรให้จบเร็วที่สุด แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในมหาลัยนาน ก็ไป follow ดู ไปนั่งฟังสักสิบนาทีดูซิ แล้วคุณจะรู้อะไรดีๆ ก็ไปสร้างอยู่กับ YouTube นะคะ ใครอยากจะขายของไม่ต้องอายขายเลยค่ะ ไปดูท่าสว่าง คนขายผ้าไหมเนี่ยมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้น มีแต่รถนี่ซื้อเงินสดทั้งนั้นเลย รถราคาเป็นล้านนะคะ เพื่อที่จะไปรับผ้าไหมอีกที่หนึ่งมาแล้วก็มาไลฟ์สดขาย แต่ขายเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องมีทักษะว่าผ้าไหมลายโฮลนี้มาจากไหน มีประวัติมายังไง มีศาสตร์มีศิลป์ยังไง ทำไมถึงมีลายแบบนี้ คนสุรินทร์เชื่อแบบไหนกับผ้าไหมลายโฮล ถ้าใครสามารถพูดอะไรที่น่าสนใจมากกว่า คนที่เข้ามาซื้อก็ย่อมมากกว่า สุดท้ายก็ไปไม่พ้นทักษะใช่ไหม ถูก ขายขายได้ทุกคน แต่ทุกคนไม่ใช่ว่าจะขายได้ เป็นอย่างนั้นอีก นะคะ ดังนั้นมีปัญญาถือว่าเป็นเครื่องที่ประดับตน ให้เราดำเนินตามทางที่ถูกต้องว่าสมัยเรียนต้องขวนขวายหาวิชาความรู้ เสพ เฟซบุ๊ก เสพอะไรที่มีความรู้ อะไรที่ไม่ใช่ความรู้เป็นเรื่องไร้สาระอย่าไปเสพ คนด่ากันทะเลาะกันถกเถียงกันฆ่าฟันกัน ดูแล้วไม่สมประดีบล็อกไปเถอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นเห็นแล้วก็โอ้สังคมทำไมเป็นแบบนี้ ชีวิตของคนทำไมลูกต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ อุ้ยเห็นแล้วไม่ ไม่ดีเลยบล็อกมันไปเถอะค่ะ เพื่อนหลายคนที่ชวนแต่เราไปกินไปเที่ยวไปเสียเงินเสียทอง ถ้ามารยาทที่ดีก็บล็อกเถอะค่ะ เพราะเพื่อนคนนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตของเรามันสูงขึ้น ไม่ได้ทำให้ในบัญชีของเรามีเงินแสนเงินล้าน ไม่ได้ทำให้เรามีทักษะชีวิตที่ไปสู่โลกกว้างไปสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จได้ แต่ ให้พยายามหาเพื่อนที่พยายามชี้ความบกพร่อง เฮ้ยแก ที่นี่เขาเนี่ยไลน์เนี้ยเฟซเนี้ยเขาเรียนภาษาอังกฤษฟรีฟรีนะ ไม่ต้องเสียเงิน แกเข้าไปเรียนเลย เนี่ย เนี่ยถ้าเราไม่รู้เทคนิคการต่อไฟแบบนี้ หรือมีทักษะช่างแบบนี้ แกนี่เข้าไปดู YouTube ตัวนี้ตัวนี้ อย่าไปเหนื่อยหน่ายกับเพื่อนที่สอนแบบนั้นเรา เพราะคนคนนั้นเขาชี้ทางสว่าง เพราะสุดท้ายเราต้องไปหางานทำ เราต้องไปมีทักษะของพวกนี้ นะคะ ดังนั้นสิ่งที่คนมาชี้ข้อบกพร่อง ให้กับเราถือว่าเขาชี้ทางสว่างไสว เฮ้ยพรามอ้วนไปนะเธอเนี่ย ออกงานทุกวันเลย ต้องแต่งตัวสวยๆนะ ต้องเกล้าผมให้มีมารยาทเรียบร้อย เสื้อผ้าก็ต้องอยู่ในยูนิฟอร์มที่ดีนะ อ้วนเกินไปแล้วไปลดหุ่นหน่อย โอ้ แทนที่เราจะไปโกรธเขา ดูหุ่นจริง โอ้ยฉันอ้วนจริงๆตัวเนี้ย อ่ะ ไปฝึกโยคะไปลดน้ำหนัก เพื่อให้หุ่นเรามันซอฟต์ลง ให้มันดูสวยสดงดงาม ให้มันดูน่าดูน่าชมขึ้น เพราะเราจะต้องออกงาน ออกบรรยาย ออกเป็นวิทยากร เอาเพื่อนคนนี้เขาแนะนำในทางที่ดีกับเรา ต้องเคารพ ต้องบูชา ต้องนับถือกันไป แต่ถ้าเพื่อนคนไหนพาไปอยู่ พาไปกิน พาไปเสียเนี่ย คิดไว้ก่อนเลยว่าชีวิตของเรานะ โลกของความเป็นจริงคือ เวลาคุณมีเงิน เขาก็นับถือคุณเป็นพี่เป็นน้อง แต่เวลาคุณไม่มีอะไร เขาไม่ได้นับถือคุณ แต่ถ้ายิ่งว่าคุณไม่มีความรู้อยู่ในหัวสมองของคุณเลย นั่นแหละค่ะ จะยิ่งไม่มีคนมาคบคุณเลย เพราะเขารู้ชัดเสมอว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้ว มันทำให้ชีวิตของเขาไม่ดีขึ้น ไม่มีประโยชน์กับการคบคุณ เพื่อนที่ว่ารักคุณมากๆนั้น เขาก็จะทยอยจากคุณไปแต่ละคน ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเรียน เรียนแบบบ้าคลั่ง เรียนแบบเอาจริงเอาจัง ผิดขอโทษ ผิดแล้วขอโทษ แล้วเรียนต่อ ทำทำมันให้ได้ ทำอะไรก็ได้ในเรื่องเรื่องหนึ่ง แล้วทำมันให้ได้ ทำมันให้จริง แล้วทำมันให้รู้ เมื่อรู้แล้วความรู้ตรงนี้มันจะประดับอยู่กับตัวของคุณ แล้วมันจะเป็นตัวที่สร้างผล สร้างมูลค่า สร้างคุณค่า สร้างกำไรให้กับตัวคุณ ตั้งแต่วันที่คุณทำงานจนถึงวันที่คุณลาลับจากโลกนี้ไป อีกเวลาสามนาทีให้เราเอาขาชิดกันวางเท้า ให้นาบกับพื้น เท้าชิดกัน มือวางไว้บนตก วางไว้บนตัก ตั้งตัวตรง ดำรงสติให้มั่น หายใจเข้า หายใจออก วันนี้เรามีปัญญา เราได้รับความจริงจากหลวงพ่อพระครูการใช้ชีวิต ยุคไหนสมัยไหนธรรมะก็ยังมีความจำเป็นกับมนุษย์ เพราะมนุษย์จำเป็นต้องเดินทาง จำเป็นต้องอยู่กับคนเป็นสัตว์สังคม จำเป็นต้องมีความคิดที่ดี มีแนวทางในการดำเนิน ดังนั้นธรรมะจึงถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากของมนุษย์ทุกเชื้อชาติทุกภาษาที่เกิดมาบนโลก สอง ผู้ที่มีศาสนา ถ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสดา ก็จะเป็นคนที่ประเสริฐเลิศในความเป็นมนุษย์ มากกว่าคนที่ยึดถือตนเอง โดยไม่มีหลักการ ไม่มีเหตุผล คิดว่าเกิดมาในยุคปัจจุบันมีเทคโนโลยีแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีศาสนาก็ได้ ฉันป่วย ฉันก็เข้าไปรักษาได้ ฉันมีโรงพยาบาล ฉันมีเทคโนโลยีมา support ชีวิตของฉัน ฉันมีเครื่องบิน ฉันมีมหาวิทยาลัย ฉันมีความรู้ ฉันมีหน้าที่การงานทำ ฉันได้เงิน ฉันพอแล้ว ไม่จำเป็นอะไร และไม่สำคัญอะไรกว่านี้อีกแล้ว ชีวิตของเขาก็จะอยู่แค่นั้น โดยไม่ได้รู้ว่าชีวิตของเขาสามารถประเสริฐและเลิศไปกว่าสิ่งที่เขาคิดหรือกว่าที่เป็นอยู่นั้นได้ พระอาจารย์ต้นได้บอกว่าชีวิตของคนเราถ้าปราศจากศีลห้าเหมือนคนขาดทักษะ เมื่อคุณจะวิ่งไปข้างหน้า แล้วคุณไม่มีทักษะชีวิตเลย คุณจะถูกงูไล่ล่าและขบกินคุณ เพราะคุณไม่มีทักษะการวิ่งที่ดี คุณไม่มีความเร็วพอ คุณไม่มีความอดทนพอ และคุณขาดความฉลาดเฉลียว คุณจึงเลยตกกลายเป็นอาหารของอสรพิษที่วิ่งไล่ล่าคุณ คุณไม่สามารถไปถึงเป้าหมายของคุณได้เลย และสุดท้าย ชีวิตของคุณจะดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยการที่คุณมีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้อง และคุณจะต้องเข้าใจอริยสัจสี่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า เมื่อคุณเห็นความจริงอันประเสริฐแล้ว คุณจะรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตของคุณในเส้นทางที่ประเสริฐอย่างไร มีทั้งหมดแปดเส้นทาง คือหนทางอันประเสริฐ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถไปถึงเป้าหมาย ไม่ช้าก็เร็ว มองเห็นเป้าหมายลางๆ และสามารถเดินไปถึงเป้าหมายได้ ไม่ช้าก็เร็ว คุณก็สามารถไปถึงเป้าหมายในชีวิตของคุณได้ โดยไม่ตกเป็นเป้าโจมตีของอสรพิษทั้งหลาย สุดท้ายแห่งเวลาอันมีค่า ขอเราลืมตาขึ้น ประนมมือไว้ระหว่างอก และกล่าวแผ่เมตตาตามข้าพเจ้า ขอเดชะ ตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศล แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน ทั้งคนเคย ร่วมรัก สมัครใคร่ ขอให้ได้ ส่วนกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวร และเทวัน ขอให้ท่านได้กุศล ผลบุญ ส่วนนี้เถิด สาธุสามครั้งดังๆค่ะ สาธุ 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 ขอเราทั้งหลายกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยดังๆโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หนุ่มที่อยู่หน้าจอวิดีโอปิดวิดีโอให้ให้พี่พราหมณ์ด้วยค่ะ อ่า ขอยุติการบรรยายธรรมในหัวข้อปัญญาคือเครื่องประดับมนุษย์อันล้ำค่าไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ
ทาง แผนกช่างสำรวจวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านดรยโสธาราเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้แนวความคิดนะครับในการดำเนินชีวิต นะพวกเราก็ได้ความรู้เยอะนะครับเรามาครึ่งวันเราได้อะไรเยอะเลย นะคุณนั่งฟังตั้งแต่เช้ามานะครับเราลองมารับความรู้จากนอก วิไลบ้างนะครับ เราวิธีการดำเนินชีวิตได้ยังไงยังไงไงเป็น step step เห็นไหมครับ เห็นไหม คนเรามันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ ท่านได้ให้ความรู้ พวกเราแบบ แบบมองเห็นนะครับแบบแบบ แบบเรียกว่า ใช้ชีวิตแบบ จริงๆจังๆเห็นเห็นนะตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ท่านคิดดู ท่านจบด็อกเตอร์สองใบอ่ะ นะครูยังทำไม่ได้เลย คิดดูสิครับนะเราอ่ะ มันไม่เกินความสามารถหรอกนะครับพวกเราที่มาที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นบุญนะครูว่านะไอ้ที่มาไม่ได้ก็มีมีมีหลายกรณี กักตัวพระอาจารย์กักตัวก็ได้มันมีหมู่บ้านบางหมู่บ้านเขา ปิดเขาไม่เข้าออกอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วในโอกาสนี้นะครับ
ถ่ายรูปร่วมกัน
เออเราจะให้นักเรียนถ่ายรูปเก็บเก้าอี้ก่อนอาจารย์
ค่ะเก็บเก้าอี้ก่อนแล้ว
อาจารย์
ถือป้ายแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ
อาจารย์ต้อง
ค่ะ
อาจารย์ต้องทำให้เขาความสะอาดไหม
อ๋อก็เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วก็แล้วแต่ทางทางวิไลเลยค่ะจะจัดการเลย ค่ะ
ครับก็
หรือจะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะมันก็สะอาดอยู่แล้ว
อ๋อครับเอาอย่างนั้นก็ให้มาถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปก่อนนะลูกแล้วก็ไปรับข้าวห่อนะครับ เพราะว่า